กราบสวัสดีครับพี่น้อง เดชอุบล ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูวิว ที่ทำงานผม สวยงามมาก ตอนเช้าๆ เด้อ พี่น้องบ้านเฮา ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดงานเนาะ โอ้ย พุ้น มีแต่ที่ทำงานเต็มไปหมด สงกรานต์ไผกลับบ้านนะครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมื้อเช้า ปาติโท นกก็บินไปบินมาดูเพิด คิดฮอดบ้านเด้ เห็นบรรยากาศเนี่ย ยามใดสิสงกรานต์เนาะ สิได้กลับบ้านเนาะ ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ รอดูคลิปใหม่ตอนเช้าๆ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ